จังหวัดลำพูนค่ะก็มีการฝึก แผนการซ้อมนะคะเผชิญเหตุอุทกภัยและดินถล่มเพื่อสร้างความปลอดภัยและความเชื่อมั่นให้กับประชาชนค่ะ ไปดูที่จังหวัดลำพูนนะคะ ห้องประชุมจามเทวีชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดลำพูนนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานเปิดการฝึกของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดประจำปี 2566 ในกรณีอุทกภัยและดินถล่มโดยมีหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจในอำเภอทุกอำเภอผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมค่ะ
โดยจำลองสถานการณ์อุทกภัยนะครับเป็นสถานการณ์ฝึกหลักครับเป็นการฝึกบนโต๊ะเพื่อให้ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดอำเภอและศูนย์บัญชาการฉุกเฉินท้องถิ่นเป็นศูนย์กลางในการระดมสัมภาระกำลังทดสอบการใช้แผนเผชิญเหตุและประสานการปฏิบัติระหว่างหน่วยงานต่างๆทั้งฝ่ายพลเรือนรัฐวิสาหกิจหน่วยทหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนสมาคมชมรมประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพรวดเร็วและทันต่อเหตุการณ์ทั้งนี้นะครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในขีดความสามารถทางราชการในการบริหารจัดการสาธารณภัยที่อาจเกิดขึ้นรวมถึงการประชาสัมพันธ์ให้สื่อมวลชนมีความเข้าใจในขั้นตอนของการปฏิบัติของหน่วยเผชิญเหตุเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นก็สามารถสื่อสารให้กับประชาชนได้ทราบอย่างทั่วถึงครับ ก็ต้องดำเนินการต้อง